คำเตือน อย่าดูคลิปนี้คนเดียว เดี๋ยวจะเสียวทั้งคืน อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยครับ ขอบคุณครับ เรื่อง ผีตาเพียร ตอนที่ผมเรียนจบม.ปลายใหม่ๆ หลังจากที่สอบเอนทรานซ์ไม่ติด ก็เลยยังไม่คิดจะไปเรียนต่อที่ไหน อยู่บ้านเฉยๆก็ไม่รู้จะทำอะไร เลยไปสมัครเป็นครูผู้ช่วยสอนเด็กประถมที่โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งในตัวอำเภอ ซึ่งครูใหญ่ก็ใจดี รับไว้ให้สอนเด็กชั้นป.2 โดยได้รับค่าจ้างเป็นเงินเดือนเดือนละ 3,500 บาท สมัยนั้นก็ถือว่าพอกินพอใช้ระดับหนึ่ง เพราะว่าบ้านก็ไม่ได้เช่า ข้าวก็จานถูกๆ ผมเที่ยวไปสอนที่โรงเรียน เดินทางจากบ้านซึ่งอยู่ห่างจากตัวอำเภอ 12 กิโลเมตร โดยรถประจำทางไปกลับทุกวัน เพราะไม่มีรถมอเตอร์ไซค์ขี่ไปทำงาน บางวันถ้าหากญาติคนไหนมีโอกาสเข้าไปในเมืองแต่เช้า ก็จะขออาศัยติดรถเขาไปด้วย ประหยัดค่ารถไปอีกวัน สอนอยู่ได้ประมาณเกือบเดือน ก็เริ่มรู้จักมักคุ้นกับเพื่อนครูที่โรงเรียนด้วยกันเป็นอย่างดี ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นรุ่นพี่ รุ่นน้าซะมากกว่า เขาก็เอ็นดูเราเหมือนน้องนุ่งร่วมงานคนหนึ่ง มีอะไรก็ให้คำปรึกษา ช่วยเหลือแบ่งปันกันตามประสา ผมลืมบอกไป นอกจากจะได้เงินเดือนแล้ว ยังมีเบี้ยเลี้ยงเวรรับส่งนักเรียนอีกด้วย เดือนหนึ่งก็ตกประมาณ 300 บาท ซึ่งถ้าวันไหนมีเวรส่งนักเรียน ก็จะกลับทันรถเที่ยวสุดท้ายพอดี มีวันหนึ่ง วันนั้นเป็นวันศุกร์ ผมต้องทำหน้าที่ครูเวรติดท้ายรถ เพื่อไปส่งเด็กนักเรียนกลับบ้าน แทนเพื่อนครูคนหนึ่งซึ่งแกลาป่วย หลังจากที่ส่งนักเรียนคนสุดท้ายเสร็จแล้ว ตอนจะเอารถกลับเข้าไปส่งที่โรงเรียน ปรากฏว่ารถดันเสียกลางทาง เลยต้องเสียเวลาอยู่นาน กว่าที่จะติดต่อครูใหญ่ให้เอารถมาลากกลับได้ ทำให้ผมไม่ทันรถเที่ยวสุดท้ายที่จะกลับบ้าน พี่นิกรเพื่อนครูรุ่นพี่ที่แกเป็นคนขับรถรับส่งนักเรียน แกก็มีมอเตอร์ไซค์กลับ แต่ว่าบ้านแกนั้นอยู่คนละฟากฝั่งแม่น้ำซึ่งคนละทางกับผม ตอนนั้นก็มืดแล้ว ว่าจะไปค้างบ้านเพื่อนก็กระไรอยู่ ครูใหญ่เลยบอกว่า เอางี้แล้วกัน เอารถมอเตอร์ไซค์ผมไป มันจอดอยู่ในโรงรถไม่ได้ขี่นานแล้ว แต่ว่ามันยังขี่ได้อยู่ ลองไปสตาร์ทดู น้ำมันก็มีเต็มถัง ผมเลยโล่งใจขึ้นมาหน่อย อย่างน้อยๆก็มีรถกลับบ้าน สมัยนั้นไม่มีโทรศัพท์มือถือ เลยติดต่อสื่อสารกับใครไม่ได้ กลัวยายจะเป็นห่วง เพราะแกอยู่บ้านกับน้องชายผม2 คน ส่วนพ่อกับแม่นั้นไปนอนที่นา หลังจากที่ครูใหญ่นำกุญแจรถมาให้ และพาผมไปเอารถออกมา มันเป็นมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่า RS 125 รุ่นเก่าสีบรอนซ์ทอง ตั้งแต่ผมเกิดเลยมั้ง มีถังน้ำมันอยู่ข้างหน้าติดกับเบาะ สตาร์ทอยู่นานกว่าจะติด พอติดแล้วผมก็เลยลองเบิ้ลน้ำมันดู ควันขาวลอยขโมงคละคลุ้งไปทั่ว ครูใหญ่บอกว่าสตาร์ททุกอาทิตย์ เคยเอามาขี่เล่นวนรอบอำเภออยู่ครั้งหนึ่ง ไม่มีปัญหา ผมเลยลาครูใหญ่และขี่เจ้ายามาฮ่า RS คันนั้นออกมาจากบริเวณโรงเรียน มุ่งหน้ากลับบ้าน เดี๋ยวมันจะมืดไปมากกว่านี้ เป็นห่วงมอเตอร์ไซค์ด้วย กลัวว่ามันจะไปดับกลางทางไปไม่ถึงบ้าน พอข้ามสะพานแม่น้ำมูลมาได้สักพัก เจ้ามอเตอร์ไซค์เก่าคันเก่ง ก็แล่นฉลุยไม่ส่ออาการใดๆให้เห็น แต่มันก็บิดได้ไม่เร็วมากนัก ราวๆไม่เกิน 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเห็นจะได้ ตามสภาพของมัน ผมขี่มาจนถึงหมู่บ้านที่เป็นตำบล ซึ่งนั่นแสดงว่าอีกประมาณ 2 กิโลเมตรกว่าก็จะถึงบ้านแล้ว บนถนนแถวบ้านนอกเวลาค่ำคืน มักไม่ค่อยมีรถวิ่งสวนมา สองข้างทางมืดสนิทและเงียบวังเวงน่ากลัว ไฟที่ส่องหน้ารถก็ดูสลัวสลัวมองไม่ค่อยจะเห็นทาง ขี่มาได้สักพัก สายตาผมก็ดันไปกระทบกับเงาขมุกขมัวของร่างใครคนหนึ่ง นั่งก้มๆเงยๆอยู่ข้างทาง ประมาณ 100 เมตร เนื่องจากไฟรถมันไม่ค่อยจะสว่าง เลยมองไม่เห็นชัดเท่าไหร่ ใกล้เข้าไป ใกล้เข้าไป จวนจะถึง จึงพอจะมองออกว่าเป็นคนกับจักรยาน ผมเลยชะลอรถและแตะเบรก ก่อนจะถึงร่างนั้นประมาณ 5 เมตร แล้วจอดรถปลดเกียร์ว่าง โดยที่ตัวผมยังคร่อมอยู่บนเบาะ และยังไม่ทันดับเครื่อง จักรยานเป็นหยังพ่อใหญ่ ผมถามแก หลังจากที่รู้รูปพรรณสันฐานชัดแล้ว ว่าเป็นผู้ชายแก่ ผมสีดอกเหลา อายุน่าจะราวๆ 60 ถึง 70 กว่า นั่งหันหลังซ่อมจักรยานของแกอยู่
โซ่มันตกบักหล้า
เสียงนั้นสั่นเครือแหบพร่า ตอบผมมาโดยที่ไม่หันมามองผมเลยสักนิด เอา สั่นผมสิส่องไฟให้เด้อ ย่านบ่เห็นหง ว่าแล้วผมก็เร่งเครื่องเบิ้ลคันเร่ง เพื่อส่องไฟให้แก สักพักหนึ่ง แกก็ยกมือให้สัญญาณว่าใส่โซ่เสร็จแล้ว แต่ผมสังเกตเห็นได้ว่ามือข้างขวาที่แกยกขึ้นมานั้น แทนที่มันจะเปื้อนน้ำมันจาระบีสีดำ แต่มันดันเป็นคราบเลือดเกรอะกรังที่ติดบนหลังมือและท่อนแขนของแก เสื้อเชิ้ตสีเทาแขนยาวที่แกใส่ก็ขาดวิ่น ผมเห็นดังนั้นก็ตกใจกลัว ใจสั่นระทึกรัวๆไม่เป็นจังหวะ ว่าจะถามแกว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ก็เหมือนมีอะไรมาจุกอยู่ในลำคอ นึกในใจกูโดนแล้วแน่ๆ สักพักแกก็ค่อยๆลุกขึ้น และหันหน้ามาทางผมช้าๆ ใบหน้าที่เต็มไปด้วยคราบเลือดแดงฉาน กระทบกับไฟหน้ารถ ดวงตาข้างขวาปูดโปนแทบทะลุออกมาจากเบ้าตา มันยิ่งทำให้ผมกลัวสุดขีด และตกใจแทบจะฉี่ราด ขาสั่นพับๆจนประคองรถไม่อยู่
ให้พ่อใหญ่เมือนำแหน่ จักรยานมันยางแตกแล้ว ขี่บ่ได้
ชายคนนั้นพูดขึ้น พร้อมกับเดินมาที่ผมช้าๆ ผมอ้าปากค้าง ก่อนจะรวบรวมสติที่มีอยู่ ไม่ได้ตอบโต้อะไรแกทั้งนั้น ตบเกียร์บิดคันเร่งผละออกมาจากตรงนั้นอย่างไว โดยไม่สนแม้แต่จะคิดหันหลังกลับไปมอง ในใจก็นึกหวั่นกลัวว่าแกจะกระโดดขึ้นมานั่งซ้อนท้ายด้วย อีกกิโลกว่าๆก็เห็นแสงไฟจากเสาไฟปากทางเข้าหมู่บ้าน เลยโล่งอก พลางรีบประคองเจ้า RS คันเก่า บิดควบมาจนกระทั่งถึงหน้าบ้าน บนบ้านเห็นยายกับน้องชายกำลังรอกินข้าวด้วยความเป็นห่วง ผมไม่ได้พูดอะไรและไม่ได้เล่าอะไรให้ยายฟัง บอกเพียงแต่ว่าครูใหญ่ให้ยืมรถมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน เพราะผมไม่ทันรถเที่ยวสุดท้าย ยายก็ไม่ได้ว่าอะไร เพียงแต่แกเอ่ยขึ้นมาเบาๆว่า
ยายก็แฮ่งย้านเจ้าพ้อผีพ่อใหญ่เพียร หว่างเว็นหั้นรถสิบล้อเหยียบเลาตายกับจักรยานลากไปบักไกลหนึ่ง มุ่นปานฮำ ศพยังอยู่โรงบาลอยู่
พอผมได้ฟังเท่านั้นแหละ ก็ขนลุกซู่ขึ้นมาอีกรอบทันที โอ้ยพ่อใหญ่เพียรเอ้ย มื้ออื่นข่อยสิใส่บาตรไปให้เด้อ สาธุสาธุสาธุ หลอกกันโพดคักแท้น้อ มาเด้อขวัญเอ้ย ทั้งยายทั้งน้องต่างก็พากันงงในคำพูดของผม ผมก็เลยตัดสินใจเล่าให้ฟังทั้งหมดว่าผมไปเจออะไรมา หลังจากวันนั้น ผมก็ไม่กล้ากลับบ้านตอนมืดๆค่ำๆอีกเลย ถ้าไม่ทันรถจริงๆ ก็อาศัยนอนที่โรงเรียนมันนั่นแหละ จนกระทั่งทำงานได้ปีกว่า ผมก็ลาออก เพราะว่าสอบเข้าเรียนที่อาชีวะได้พอดี เหตุการณ์ครั้งนั้นยังจำฝังใจผมมาตลอด จนถึงทุกวันนี้ ทุกครั้งที่ขับรถผ่านตรงนั้นทีไร เวลากลับบ้าน ผมก็ขนลุกขึ้นมาทุกทีโดยไม่รู้ตัว แม้เวลาจะผ่านมานานหลายปีแล้วก็ตาม